You make this.
Yo, yo, cake tana. Yo, yo. ผมไม่ดีเอง ผมไม่โทษใคร ผมไม่งี่เง่าไม่ว่าเรื่องใด พอมีเงินเธอค่อยมีใจ เธอมาทำแบบนี้ไม่รู้เพราะเหตุใด ผมไม่ดีเอง ผมไม่โทษใคร ผมไม่งี่เง่าไม่ว่าเรื่องใด พอมีเงินเธอค่อยมีใจ เธอมาทำแบบนี้ไม่รู้เพราะเหตุใด แรกแรกเหมือนว่ารัก แล้วเธอค่อยๆหายพอผ่านไปสักพัก โอ้หัวใจดวงนี้มีแต่ช้ำ การลืมใครสักคนนี้มันก็ยากยิ่งนัก ผู้คนอาจจะมองว่าผมไร้ราคา บางคนเขาก็มองว่าผมไม่มีน้ำยา ผมแค่คนธรรมดาที่ชอบสูบกัญชา ผมไม่ใช่เจ้าชายและก็ไม่ใช่ขี้ยา บางทีผมพูดแรงไป ขอโทษที่พูดแรงไป ไม่คิดให้เธอแทนใคร นี่คือคำพูดแทนใจ บางทีผมพูดแรงไป ขอโทษที่พูดแรงไป ไม่คิดให้เธอแทนใคร นี่คือคำพูดแทนใจ ยินดีที่ได้พบเธอและก็ยินดีสำหรับการพบเจอ และก็ขอบคุณสำหรับการจากลา หลังจากวันนี้ไปเราคงไม่ได้พบเจอ ยินดีที่ได้พบแม้ต้องจากลา หยิบสมุดเปิดบีทจับปากกา ยินดีที่ครั้งหนึ่งเรารักกัน ถึงฉันจะเป็นคนที่เสียน้ำตา ผมไม่ดีเอง ผมไม่โทษใคร ผมไม่งี่เง่าไม่ว่าเรื่องใด พอมีเงินเธอค่อยมีใจ เธอมาทำแบบนี้ไม่รู้เพราะเหตุใด ผมไม่ดีเอง ผมไม่โทษใคร ผมไม่งี่เง่าไม่ว่าเรื่องใด พอมีเงินเธอค่อยมีใจ เธอมาทำแบบนี้ไม่รู้เพราะเหตุใด ข้างนอกสดใสแต่ข้างในใครจะรู้ หัวใจอย่างลาวาที่กำลังจะปะทุ พายุในหัวใจเหมือนโดนมรสุม แล้วเธอไปมีชู้ใครกันมันจะรู้ กลับมา get high แค่นี้คงไม่ตาย กลับมา get high ไอ้ nickname เค้กไฮ ไม่จำเป็นต้องเช็คได้ อยากให้มานั่ง get high แล้วเธอจำชื่อฉันให้ดี เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป
ในหัวใจ ในหฤทัย เธอมีใคร ฉันเสียใจ แม่ยอดดวงใจ แม่งผมโคตรเสียใจ บางทีผมพูดแรงไป ขอโทษที่พูดแรงไป
กูเอาความคิดเอามันออกมาเพื่อเนรมิตตอนที่กูพ่นรามสปีกให้มึงเข้าใจความหมายชีวิต Motherfucker and bitch มึงมันมัวแต่คิด กูพูดให้มึงได้คิด อย่าแม้แต่จะคิดจะดิ้น ต้องแลกมันด้วยชีวิต กูฝึกฝนจนชำนาญ เอาให้สดับคำสัมผัสจากท่านซาตาน หวังว่าจะขจัดความในใจที่ยังค้างคา นี่มันเพิ่งจะเริ่ม กูยังไม่แรป กูเพียงแค่แยบ 16 บาร์